สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแพ็กเกจน็อต ของ LENSO นะครับ เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับผมอันนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนครับ กล่องนะครับ เขียนว่า LENSO Racing Nut นะฮะ น็อตจะเป็น เบอร์ 17 นะครับ ในแพ็กเกจนี้นะครับ กล่องใหญ่พอสมควรนะครับ เทียบกับมือผมนะ นี่ฮะจะมี 24 ตัวนะครับ เป็นน็อต 1.5 นะครับ ของบริษัท LENSO เลยนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูด้านในนะครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยที่ตัวน็อตนะครับ จะเขียนว่า LENSO เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มีทั้งหมด 24 ตัวนะครับ โอ้ ที่เห็นอยู่นี่ฮะ มันจะมีด้านในอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ปุ๊บ เราจะแกะให้ดูนะ นี่ก็เป็นแค่ชั้นแรกนะครับ นี่ฮะ แกะออกมา เอามาวางนะครับมันจะมี2ชั้นนะครับ โทษทีฮะ จะมี2ชั้นนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แถวละ8นะครับ 8 3 24นะครับ สีเป็นเรียกว่าเป็นสี รุ้งเลยนะฮะ คล้ายๆสี Magic Purple นะครับผม น็อตสีสวยมากนะครับ มีจำหน่ายแล้วนะครับผม ใครที่อยากได้น็อตแท้ของค่าย LENSO นะครับ 24 ตัว 1 แพ็กเกจนะครับผม พร้อมกล่องแบบนี้สวยๆเลย ปุ๊บ ปิดไปนะฮะ เป็นแบบนี้เลยฮะ ฮะ มีจำหน่ายแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากได้ครับ ทักมาถามที่เพจร้านเลยนะครับผม หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้ครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ น็อตแท้จากค่าย LENSO นะครับ เบอร์ 17 นะครับ แถมบล็อกด้วย 24 ตัว เป็นน็อตเกลียว 1.5 นะครับผม โอเคครับ ใครที่ชอบก็เนี่ยสาวก LENSO นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ใครที่อยากได้ไปของขวัญนะครับ เอาไปให้เพื่อนๆนะครับ ขาซิ่งนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยฮะ น็อตแท้ค่าย LENSO เพราะว่าประทับใจแน่นอนครับ แพ็กเกจสวยด้วย โอเคครับ ใครที่ชอบนะครับเนี่ยฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ครับลากันไปก่อนนะครับ กับน็อต LENSO สวัสดีครับ บาย